สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอาบิเดียสวัสดีค่ะก่อน
อ้าวมาม่ามีแมวอีกแล้ว
มีแมวอีกแล้วไปอีกแล้วอ่ะสวัสดีคุณลุงคุณป้า FC ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุจ้าสวยๆวันนี้กิฟกับบิเดียกำลังจะพากันเข้าไปในเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์วันนี้เป็นวันBevrijdingsdag ค่ะเนาะก็เป็นวันชาติของเนเธอร์แลนด์ค่ะ เป็นวัน อิสรภาพค่ะเนาะเป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ยุติสงครามโลกครั้งที่สองของยุโรปค่ะเนาะก็เขาก็มีการรำลึกถึง ผู้เสียชีวิตค่ะเมื่อวานเนี่ยค่ะวันที่4พฤษภาค่ะโรเบิร์ตก็เข้าไป ที่ในเมืองค่ะ ก็ไปรำลึกถึงผู้เสียชีวิตเนื่องจาก สงครามโลกครั้งที่สองค่ะบิเดียออกมา แล้วก็กิฟกับบิเดียก็จะกำลังจะพากันเข้าไปในเมืองค่ะเนาะ
เลย
เพราะว่าที่ในเมืองก็มีกิจกรรมเยอะค่ะเดี๋ยวเราก็เลยจะพากันเข้าไป ดูเขาทำกิจกรรมในเมืองค่ะ ส่วนโรเบิร์ตไม่ได้ไปหรอกค่ะ เพราะว่าทำงานค่ะเนาะก็ปกติแกก็หยุดค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะกลับมาจากไทยค่ะเนาะก็ทำงานก็ต้องเปลี่ยนกันดูร้านค่ะ แกก็เกรงใจเพื่อนค่ะ ก็เลยไปทำงานค่ะ ก็เลยไม่หยุดค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะไปถ่ายคลิปโน่นแหละค่ะ บรรยากาศในเมืองให้ทุกคนชมค่ะเนาะทุกวันที่ 5 ของเดือนพฤษภาคมค่ะเนาะทุกปีค่ะ คนดัชก็จะเอาธงชาติเนี่ยค่ะ มาปักเอาไว้หน้าบ้านค่ะเนาะเพื่อนี่แหละค่ะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเขา สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ก็เป็นวันที่เขาเป็นอิสระค่ะเนาะก็พากันดีใจค่ะเมื่อวันที่ 4โรเบิร์ตก็ไปนี่ค่ะไปเป็นวันรำลึกถึงผู้เสียชีวิตค่ะเนาะของ นี่แหละค่ะของสงครามโลกครั้งที่สองค่ะในเมืองโรเบิร์ตก็ไปค่ะกิ๊บก็จะเดินเข้าไปในเมืองกับบิเดียค่ะ นี่ดอกอะไรคะเนี่ยเหมือนดอกคูณเลยบิเดีย สวยสวยค่ะตรงนี้ คิดถึง ประเทศไทยเลยค่ะเนี่ยเดินมา ช่วงสงกรานต์เห็นแต่ดอกคูณค่ะเนาะแถวบ้านค่ะ แถวภาคอีสานเต็มเลยค่ะ นี่เหลืองสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้คุณลุงคุณป้า FC ดูก่อนค่ะ ว่าในเมืองเขามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วง บ่ายโมงค่ะ ของวันที่ 5 พฤษภาค่ะ วันนี้อากาศ 10 องศาค่ะ มีแดดออกค่ะ แดดออกสวยงามมาก แต่ว่าลมเย็นมากค่ะ หนาวเหมือนกันค่ะเนี่ย นี่ก็นี่แหละค่ะธงก็ปักเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะโน้นตรงโน้นเต็มเลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือ อะไรนะลูก
เราจะไปทางนี้ไหม
ไม่ค่ะ เราไม่ไปบ้านป้าต่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินเนี่ยค่ะ เดิน เข้าไปในเมืองฝั่งนี้ค่ะ จากบ้านกิฟเข้าไปในเมืองก็10 นาทีค่ะ เดินไปแต่กับบิเดียน่าจะ15 นาทีนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เดินค่ะเนาะนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็ปักธงชาติเนเธอร์แลนด์เยอะเหมือนกันค่ะเนี่ย ฝั่ง ก็เนเธอร์แลนด์ก็นี่แหละค่ะเนาะก็ได้ทำสงครามโลกครั้งที่2ก็มีหลายประเทศค่ะทั้งเยอรมันเบลเยียมโปแลนด์ค่ะหลายประเทศค่ะเนาะอเมริกาอังกฤษค่ะ ต้องเข้าไปอ่านใน อินเทอร์เน็ตค่ะกิฟก็ไม่ค่อยเก่งค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็เป็นวันประกาศอิสรภาพของเขาค่ะก็ เอาธงมาติดกันเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะตรงไอ้ตลาดนัดทุกวันศุกร์เนี่ยค่ะคนเต็มเลยค่ะน่าจะมีดนตรีค่ะเห็นเขาตั้งไอ้วงดนตรีอยู่ตรงโน้นค่ะตรงเต็นท์โน้นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศคนเดินเข้ามาเต็มเลยค่ะฝั่งโน้น เดินมาจากทางสถานีรถไฟโน้นค่ะเต็มเลยค่ะเนาะ คนก็จะมานี่ค่ะมาดื่มเฉลิมฉลองค่ะดีใจค่ะที่ประเทศได้เป็นอิสรภาพจากสงครามโลกครั้งที่2ค่ะเนาะเพราะว่าตอนสงครามโลกครั้งที่2ก็มีผู้เสียชีวิตเยอะค่ะเนาะจาก เหตุสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ นี่กิฟก็จะโน่นละค่ะกับบิเดียจะเดินเข้าไปข้างในเมืองอีกค่ะว่าเขามีอะไรบ้างเขาจะมีม้าหมุนให้บิเดียขี่หรือเปล่า
มีไหม
มีไหมเราไปดูม้าหมุนไหม
มีไหม
ไม่รู้เดี๋ยวต้องเดินดูก่อนค่ะเดี๋ยวกิฟกับบิเดียโน่นเลยค่ะจะพากันเดินเข้าไปในเมืองตรงโน้นอีกค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองค่ะในใจกลางเมืองของเมืองเรียววาเดนละค่ะเนาะ ก็คนตรงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวกิฟจะเดินไปโน่นค่ะไปตรงสวนปรินเซสตันค่ะเพราะว่าตรงโน้นเขาจะมีไอ้พวกเพลงค่ะเนาะก็จะมามีเพลงมาโชว์ค่ะ นี่ก็เป็นในเมืองค่ะซอยนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันค่ะวันนี้คนก็พากันมาจากข้างนอกเมืองเรียววาเดนค่ะเนาะ มาจากทุกที่ค่ะพากันเข้ามา ในเมืองค่ะมาเล่นมาดื่มกันค่ะเนาะ กัมบือ <laughs> คุโจ <laughs> กัมบือคุโจ กัมบือก็คือไอ้เนี่ยค่ะสโมสรไอ้ฟุตบอลของเมืองเรียววาเดน <laughs> นี่ก็เป็นตึกภายในเมืองเรียววาเดนนั่นแหละค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปก่อนค่ะใกล้จะถึงแล้วบิเดียได้ยินเสียงเพลงแล้วค่ะเนี่ยน่าจะตอนเย็นค่ะตอนเย็นน่าจะ มีเพลงมาแสดงตรงนี้ค่ะนักร้องค่ะนักร้องมาที่เมืองเรียววาเดนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตึกออเดอะโฮเฟอร์ค่ะก็เป็นตึก เป็นโบสถ์ค่ะเนาะในกลางเมืองเรียววาเดนนี่แหละค่ะคนเยอะมากเลยบิเดียลงมาเลยลูก อันนี้ก็กลัวแต่แดดนี่ค่ะมาเจอพี่ออนค่ะนัดกันมาเหมือนเดิมค่ะมาเล่นในเมืองค่ะวันนี้ ดูคนค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะในไอ้ตรง ไอ้โอเดอะโฮเฟอร์ค่ะเนาะก็อยู่กลางเมืองเรียววาเดนนั่นแหละค่ะ มีขนมมาฝากตลอดค่ะพี่เดียขอบคุณค่ะหรือยังลูก ขอบคุณค่ะเอาไปใส่รถเอาไปใส่รถเอาค่ะ <laughs> เอาไปใส่รถเอาไว้ข้างล่างข้างล่าง สต็อก เดี๋ยวพาพี่เดียไปนี่ก่อนพี่เดียเราไปดูไอ้ม้าหมุนไหมไปขี่ม้าหมุนไหม แดดออกเริ่มร้อนแล้วตอนเนี้ย นาตาชาไม่มา
ไม่มา ไม่อยากจะมา
โอเคเราเดินสองคนโรเบิร์ตก็ไม่ได้มา คิดถึงป๊าป๊าโรเบิร์ตอยู่ค่ะคนเยอะมากเลยเนาะ ป๊าป๊าไม่ได้มาดื่มเบียร์เลย
แกเลิกงานหรือเปล่า
เลิก6 โมงเย็นนุ่นข้าวเหนียวไก่ทอดก็ได้ค่ะเอาใส่รถใส่รถไปเดีย <laughs> กิ๊บไม่ได้ทำอะไรมาเลยค่ะเพราะว่าเตรียมของไม่ทันกันโอนค่ะร้านขนมสายไหมก็มีค่ะนี่อันเท่าไหร่เนาะบิเดีย โอ้กระปุกใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวไปหาม้าหมุนก่อนบิเดีย โอนฮาริงร้านขายปลาดองค่ะโอ้ snack มีแต่แบบนี้แหละค่ะร้านขายของร้านขายเฟรนช์ฟรายร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ค่ะเนาะโน่นเครื่องดื่มค่ะตรงโน้นฝั่งโน้นก็จะมีเบียร์อะไรค่ะพวกเบียร์พวก snack ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อนนี่ค่ะร้านบาร์บีคิวก็มีค่ะเบอร์เกอร์ค่ะเบอร์เกอร์ร้านขายเบอร์เกอร์กิฟสเตย์ก็มีค่ะโอ้โห หลายร้านเหมือนกันก็อาหารดัชเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปค่ะโอ้ยตรงโน้นก็มีเต็นท์ค่ะนนเขาทำอะไรกัน เต็นท์ตรงโน้นทำอะไรพี่อ่อนดื่มเบียร์เหรอ
ไม่เขาเนี่ยปักผ้าหรือเปล่าเย็บผ้า
อ๋อเย็บผ้าเหรอ นี่เป็นหุ่นค่ะเนี่ยตอนแรกกิ๊บนึกว่าเป็นผ้ามองไม่ดีค่ะเนี่ยเป็นผ้าเขาเอามาวางไว้ทำไมแต่นี่มันเป็นหุ่นค่ะเนาะชุดสวยมากเลยบีเดียโอ้ยใครจะซื้อเนาะชุดนี้ <laughs> พี่ออนเอาไหม
ไม่กล้าใส่
<laughs> ไม่กล้าใส่ <laughs> มันลากมันซักไม่ได้ใช่ไหม ซักลำบาก เหมือนผ้าห่มเลย <laughs> โอ้โห ลูกโป่งบีเดียสวยๆทั้งนั้นเลยเลี้ยวซ้ายเลยพี่ออน <laughs> เลี้ยวซ้ายหนีลูกโป่งก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะยุ่งถือลูกโป่งให้บีเดียค่ะเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปในสวนเนี่ยค่ะสวนปรินเซตันค่ะว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะพาบีเดียเดินหาม้าหมุนอยู่ค่ะยังไม่เจอ ยกหน่อยพี่ออน มันไอ้นี่มันติด ต้องยกนิดนึงค่ะรถเข็น โอ้คนไปทางไหนก็เยอะค่ะวันนี้ โอ้คิดถึงป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่ได้มาเลยค่ะอากาศก็ดี ไม่ได้มาดื่มเบียร์เลย พี่ออนเราเดินลงไปตรงไหนตรงนี้ก่อนไหม เดี๋ยวพาทุกคนไปชมสวนปรินเซตันก่อนค่ะเป็นสวนสาธารณะของเมืองเรียววาเดนค่ะเนาะก็ มีอยู่สวนเดียวนี่แหละค่ะในเมืองสวยๆค่ะ เอาบีเดียเป็นอะไร โอ้ไปเจอม้าหมุน <laughs> เห็นม้าหมุนจะลงจากรถแล้วทีนี้เดี๋ยวใจเย็นๆวัยรุ่นเอ้ย จะรีบลงจากรถเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยโอ้คนค่ะ อ๋อเยอะมาก วันนี้เขาจะให้เด็กเล่นฟรีหรือเปล่าไม่รู้ ปีที่แล้วเห็นบอกว่าได้เล่นฟรีตั้งหลายอย่างค่ะของเล่นเด็กๆอู้นี่ค่ะเขียวสวยๆค่ะตอนนี้ ใบไม้ผลิใบแล้วค่ะเนาะ โอ้โหคนเยอะแยะเลยค่ะ เยอะมากโอ้โหบีเดียเราจะนั่งได้ไหมนี่ โนนค่ะบีเดีย ได้เข้าไปเล่นแล้วค่ะกับเพื่อนๆเด็กเยอะมากค่ะเล่นฟรีค่ะวันนี้ นี่ค่ะเราซื้อเหรียญมาแล้ว3เหรียญ5ยูโรค่ะ200 บาท3รอบ บีเดียจะขึ้นไปแล้วค่ะนี่เดี๋ยวรอก่อน บีเดียบีเดีย <laughs> เพิ่งได้ขึ้นค่ะบิเดียโอ้โหกว่าจะได้ขึ้นค่ะเด็กเยอะค่ะวันนี้ เด็กๆอยากนั่งกันค่ะ บิเดีย บ๊ายบายสบายหน่อยเดี๋ยวพาทุกคนมาชมเรือก่อนค่ะ นี่ค่ะช่วงหน้าร้อนค่ะเนาะเรือก็จะจอดอยู่ที่สวนเยอะค่ะ นี่ค่ะก็เป็นสวนสาธารณะของเมืองเลียวาเดนค่ะสวนปรินเซตันค่ะพอมีงานช่วงวันไอเนี้ยค่ะวันที่5ค่ะ5พฤษภาค่ะก็จะมาจัดงานทุกปีค่ะในสวนปรินเซตันค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศค่ะ บีเดียก็นั่งม้าหมุนอยู่ค่ะนนให้3รอบเลยค่ะ บิเดียบิเดียไม่เห็นแม่ <laughs> โนนค่ะเดี๋ยวก็ให้น้องบิเดียนั่งม้าหมุนก่อนค่ะถึงจะพากันเดินต่อไปค่ะ ม้ายูนิคอร์นบิเดียไม่ได้เล่นเลยค่ะเพราะว่าเด็กเยอะมากค่ะของฟรีค่ะของฟรีวันนี้เด็กๆเล่นฟรีกันเต็มเลยค่ะเนาะตรงโน้นก็ฟรีค่ะแต่เด็กเยอะบิเดียบอกไม่ไหวไม่ไหวกลับมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินต่อค่ะโน่นเรือเต็มเลยค่ะเนาะอากาศดีคนพากันล่องเรือค่ะเอาเรือมาจอดเอาไว้เต็มเลย เราจะไปเล่นอะไรอีกเนาะป้าออนพาป้าออนไปเล่นอะไรเนาะทีนี้ <laughs> โน่นตำรวจน้ำโน่นบิเดีย นี่แหละค่ะบรรยากาศค่ะ บรรยากาศคนโอ๊ยเขาก่อไฟทำอะไรนุ่นเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กันค่ะว่าเขาทำอะไรเพราะว่าเห็นเขาก่อไฟกันค่ะ อ่ะวิ่งเลยลูก
มัดเมโล่
ฮะ
เขาย่างมัดเมโล่
ย่างอะไรนะ มัดไมโลคืออะไรอ่ะ เขาย่างอะไรมัดไมโลคะคืออะไรคะเดี๋ยวไปดูก่อนเราต้องมาเข้าแถวค่ะโอ้กิ๊บมองไม่เห็นค่ะแถวยาวมากต่อที่จะเอาเนี่ยค่ะเอาขนมไปปิ้งโน่นค่ะพากันปิ้งเล่นกันเด็กๆโอ้ กิ๊บไม่เคยเห็นเอาบีเดียแสบตาไหมควันเข้าตาแล้วนี่ค่ะบีเดียก็ได้ทำเหมือนเขาค่ะอันนี้มันเป็น spekje ค่ะเป็นขนมค่ะเนาะ จีข้าวจี <laughs> เอาบีเดียทำย่างให้สุกก่อนค่อยไปกินค่ะ ให้บีเดียย่างก่อน มันร้อนบีเดียกินได้ไหม <laughs> กินไม่ได้ไม่ต้องกินลูกมันกินไม่ได้นี่ทำเล่นกันค่ะเนาะให้เด็กน้อยมีความสุขเป็นยังไง อร่อยไหมชิมหน่อย ขอชิมหน่อยมันเป็นยังไงบีเดีย มันอร่อยไหม อร่อย <laughs> อร่อยอยู่โอ้ยเรียบร้อยค่ะสุกไปแล้วค่ะ spekjes ไอ้ขนมค่ะ ย่างเรียบร้อย อร่อยเหมือนข้าวจี่ไหมบีเดีย ทาไข่นิดนึงนี่เยี่ยมเลยนะ <laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปต่อไปหาที่เล่นต่อไปค่ะ พากันเบรกก่อนค่ะโอ้โหคนเยอะมากค่ะเมื่อกี้ขนมที่เด็กๆปิ้งกันค่ะเขาพอเขาปิ้งเสร็จเขาต้องไปใส่ขนมปังอีกค่ะไอ้ขนมปัง toast นะคะไอ้เป็นกลมๆกันเนาะแล้วก็เอา spek ใส่เป็นไส้ค่ะกิ๊บไม่เห็นค่ะบีเดียกินหมดเลย <laughs> ใช่ไหมบีเดียโอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะเนาะวันนี้คนพากันออกมานี่แหละค่ะมาเฉลิมฉลองกันค่ะเนาะเนื่องในวันอิสรภาพของเขาค่ะเนาะ ก็โอ้โหทั้งแดดออกค่ะโชคดีค่ะมีแดดค่ะแต่ลมก็เย็นเหมือนกันค่ะพี่ออนได้กลับไปเอาเสื้อใหม่ค่ะเพราะว่าหนาวไม่ไหวค่ะเย็น เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนรอป้าออนกลับมาก่อนค่ะนี่ค่ะบรรยากาศในสวนค่ะโอ้ยไปทางไหนก็มีแต่คนค่ะเต็มเลยพากันนอนอาบแดดอยู่ค่ะเนาะ นี่ค่ะก็เราพากันเดินมาจากฝั่งโน้นค่ะเมื่อกี้ฝั่งที่พาบิเดียไปปิ้งขนมค่ะก็เลยเดินมาพักผ่อนฝั่งนี้กันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศฝั่งนี้ค่ะ ตรงโน้นคนก็เต็มเลยค่ะบิเดียบอกว่าอยากกินขนมสายไหมค่ะเดี๋ยวเราจะพากันไปหาซื้อขนมสายไหมก่อนค่ะตามเส้นตรงนี้ค่ะเส้น สวนเนี่ยค่ะเดินไปฝั่งนี้ มีแต่เต็นท์ค่ะคนก็เต็มไปหมดเลยค่ะไม่รู้ว่ากิฟจะเดินไปหรือเปล่าค่ะเนาะ หรือจะออกไปทางนี้ไม่รู้ค่ะเพราะคนเยอะจริงๆค่ะฝั่งนี้มีเวทีด้วยค่ะแล้วก็นี่ค่ะมีถังเบียร์ฮูค้าเดินค่ะเนี่ย ถังเบียร์สดค่ะมาขายค่ะเนาะเต็มเลยเด็กๆพากันนั่งอู่โน่นค่ะเต็มเลยค่ะ <laughs> พากันนั่งอู่เล่นสบายใจเลยค่ะเนี่ย โอ้คนไม่ต้องพูดถึงค่ะเยอะมากเต็มไปหมดเลยค่ะ พากันนั่งดื่มเบียร์โน่นค่ะตรงโน้นก็มี เยอะแยะเลยเขารอน่าจะรอฟังเพลงกันค่ะเนี่ยมี เนี่ยค่ะตั้งเวทีเอาไว้ตรงนี้ค่ะพาบิเดียซื้อขนมสายไหมก่อนค่ะเนี่ยร้านค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ซื้อไม่ได้ค่ะเราต้องมาซื้อไอ้นี่ก่อนค่ะเหรียญค่ะเนี่ยซื้อเหรียญก่อนค่อยไอ้นี่ค่ะค่อยจะไปซื้อของได้ซื้อเบียร์ซื้ออาหารได้ค่ะนี่ค่ะกิฟซื้อเหรียญมาแล้วค่ะเหรียญเป็นหมื่นค่ะเนาะ4 เหรียญ15 ยูโรค่ะเนี่ยเดี๋ยวถึงจะไปซื้อไอ้ขนมสายไหมตรงโน้นให้บิเดียได้ค่ะนี่ค่ะบิเดีย ได้ขนมสายไหมค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์เรียกว่า suikerspin ค่ะโอ้โหบิเดียมันจะหลุดนะลูก มันอร่อยไหม มันเป็นยังไงหวานไหม คนต่อแถวเยอะมากค่ะ1 เหรียญค่ะเนี่ย3 ยูโร 40 50 เซนต์นี่แหละค่ะ100 กว่าบาทค่ะ130 บาทหรือเปล่าคะไม้หนึ่ง อร่อยไหมลูก yummy พี่ไม่สนใจเลยค่ะ <laughs> บิเดียมันไม่ใช่ผ้าห่มด้วยนั่นกินดีๆ <laughs> เห็นไหมกินดีๆมันติดผมไปหมดแล้วโอ้ยเพิ่งจะสระผมหรอก เอาออกเอาออกดีๆผมออกโอ้มัดผมมาผิดทรงแล้วค่ะทีนี้ นี่แหละกินอันนี้แหละ เราต้องไปแลกเหรียญก่อนค่ะเนาะโอ้ <laughs> โอ้คนก็พากันหลั่งไหลมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะเต็มไปหมดเลยวันนี้ทั้งเมืองเลียวาเดนทั้งนอกเมืองเลยค่ะเต็มไปหมดเลย กิฟก็เลยหลบมาพาบิเดียมากินขนมสายไหมตรงนี้ก่อนค่ะไหนขอชิมหน่อยได้ไหมอันนึง ขอชิมหน่อย อยากกินนะ มันเล็กกระสูดนะมันหวานจังเลย <laughs> ป้าออนยังไม่มาเลย ให้ป้าออนกินด้วยบิเดียเยอะ เอาแบ่งน้ำตาลกันไปค่ะแม่กับลูก นี่ค่ะพากันซื้อปลาทอดจ้ะพี่ออนซื้อปลาทอดมาค่ะกิ๊บบะหลิงเมื่อกี้นะคะแล้วก็ แกก็ทำข้าวเหนียวนี่มาด้วยค่ะ
ใส่หอมเจียวด้วย
น่าอร่อยเนาะข้าวเหนียวไก่ทอดของบิเดียเบรกก่อนคนเยอะบิเดียเพิ่งจะดีใจค่ะคนเยอะหน้าบึ้งนางไม่ชอบคนเยอะ บิเดียเอาอะไร เอาปลาหรือเอาไก่คะ เอาข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวไก่ทอดเดี๋ยวหอมาป้อน
Shawty zegt let me hold you net bow wow, want ze ziet ik ga up, down, down. Ik doe zoveel dingen net als elkaar op de poster
Ik ben de king in dit, ik pak de crown nou. Zegt die fatu rapper daar ik oh ja, nigga, laat me met rust.
Ja, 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 ja,
Hier gaan we hard. Ze willen eten aan mijn tafel.
Ze willen eten aan mijn tafel.
Niemand wou me connecten, nu doen ze dat wel. Net een onstabiele kabel. Ik ben de grind gewend, ga door. Ik voel me bijna comfortabel. Ben in de stuur, we flippen die heat. Net de functie van een spatel. Hier gaan we hard.
Ze willen eten aan mijn tafel. Niemand wil me connecten, nu doen ze dat wel.
อ่ะบิเดียเต้นโยโย่แล้ว อ่ะบิเดียสู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขาบิเดีย
Iedereen laat je nog één keer horen, man.
สู้เขาสู้เขา เพิ่งจะยิ้มออก <laughs> เพิ่งจะดีใจค่ะคนเยอะหงุดหงิด
บ่มีกับแก้มแล้วกับแก้มไว้กับปลาทอด
อ้าวอันนี้น้ำส้มค่ะ แก้วนี้2 เหรียญค่ะ7 ยูโร 50 เซนต์300 บาทค่ะแก้วนี้ <laughs> ต้องเอาเหรียญไปคืนต้องเอาแก้วไปคืนถึงจะได้เหรียญคืนค่ะอันนี้แก้วยืมมา2 เหรียญค่ะจ่ายไป ถ้าไม่คืนก็คือไม่ได้ตังค์คืนบิเดีย ถ้าไปคืนก็กินเบียร์อีกแก้วหนึ่งจ้ะ <laughs> แพงมาก บิเดียกินให้หมดเลย นึกว่าเบียร์ แก้วละ1 เหรียญ เขาบอกว่าครั้งแรก2 เหรียญเขาบอก ครั้งแรกนี่300ครั้งต่อไป150เลยไม่ได้กินเบียร์เลยบิเดีย <laughs> แลกเหรียญไม่พออีกแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ไหม โรส อร่อยไหม อ่ะเต้นทีนี้เต้นอ่ะเต้นให้ป้าออนดู อ่ะโยโย่เลย เห็นไหมนนพี่เขาเต้นนน อ่ะเต้นยังไงเต้นยังไงสู้เขาสู้เขา <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พากัน เดินออกมาจากในเมืองแล้วค่ะกำลังจะถึงบ้านแล้วล่ะค่ะเนาะก็วันนี้ก็กิฟก็นี่แหละค่ะพาชมบรรยากาศ วัน Bevrijdingsdag ค่ะเนาะก็เป็นวันชาติของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะวันที่เขาเป็นอิสระจากไอ้สงครามโลกครั้งที่2ค่ะเนาะเขาก็พากันดีใจค่ะพากันดื่มฉลองกันค่ะเนาะก็คนเยอะจนตาลายค่ะใช่ไหมบิเดีย เยอะมากเลยใช่ไหมคะ เออแฮะต้มยำ <laughs> เก็บได้จากตรงนี้ค่ะ เบียร์ก็แพงมากค่ะ ของในงานนี่แพงมากไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะกิฟกับบิเดียก็จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะเนาะก็โรเบิร์ตก็น่าจะเลิกงานมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็วันนี้เราก็ขอบคุณทุกคน
ไม่ได้อยากเดิน
เอาบิเดียอยากเดินก็เดินเลย
ไม่ได้เดินไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อน วันนี้กิฟกับบิเดียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อุ้ยดมด้วยทุจ้าสวยๆก่อน ทุจ้าจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บ <laughs> โอ้อย่าไปดื่มนะเป็นเด็ก